อะไร
<laughs> เห็นไหมว่าจิมฮะ ไม้อยู่นี่มีสิบไม้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ็ดจังใดก็ได้มันเป็นแปด
เป็ดเลย
เฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันเป็นแปดเนี่ยมันมีอยู่สิบอันเนี่ยเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันเป็นแปดให้จับได้สองเทือนะจับได้สองไม้
เอาอีกแล้ว
อ่าให้จับได้สองไม้อ่าเกมสนุกสนุกครับพี่น้องเกมในวงเรานะครับมีไม้อยู่สิบอันให้จับได้สองไม้ให้มันเป็นแปดอ้าว
นี่ นี่ไงเอาออกเลยนี่
ใส่แปด
ก็ดิ
อันนี้บ่เป็นแปดนะมันบ่ได้ต่อกันนะอ่ากูอยากบอกอยู่
เปลี่ยนมันไง
<laughs> เอา เอาจับได้สองเถื่อจับได้สองไม้นะให้มันเป็นแปด อ่าเกมสนุกสนุกครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เกมสนุกในวงเรานะครับเอาไปเล่นกันนะพี่น้องเด้อ
อะไร
อ่า จับได้สองไม้เอาหนึ่ง
<laughs> แล้วก็จะไปตรงไหนเอา
อ่า หนึ่ง
เอาไม่ได้จะไปตรงไหนล่ะ
อ้าวบ่ได้นะ บ่ได้นะ
เชื่อมกันได้ไหมนี่ใส่ตรงนี้ได้ไหม
อืมอ่าแล้วแต่
ให้มันเชื่อมกันไง
ไม่ได้มันมันมันก็ไม่เป็นแปดนะเอามันไม่เป็นแปดนะ อ่า อ่า เอาดีๆ <coughs> กูอยากบอกอยู่
จะเปลี่ยนไปเลยเหรอ
เกมสนุกสนุกครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจับได้สองครั้ง
โอ้ยมัน
ให้มันเป็นแปด
จับไม้ได้สองครั้ง
อ่าให้มันเป็นแปด
ไม่ได้หรอกเอ๋พูดไปทั่วไปทีบ
<laughs> กูอยากบอกด้วยพี่น้อง ถ้าเอาเด้อพี่น้องถ้าเอาเด้อผู้ใดมากินเหล้าฟรีนะครับสายเมาฟรี่ลูกหมาป่าเด้ออืม
หนึ ง สอง
สอง
เนี่ย รูปอะไรรูปอะไร
โมเมน โมเมนแปด เออกูอยากบอกอยู่ ยอมไหม
ยอมแล้ว
นะยอมแล้ว
ไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้
เบิ่งเด้อจับได้สองไม้ไม้สิบไม้จับได้สองเทือให้มันเป็นแปดนะครับ
เออ เออ
เบิ่งนะครับ
ไหนเป็ดตรงไหน
หนึ่งไม้
เออ
สองไม้
เป็ดตรงไหน
ปอเอดอแปด กูอยากบอกเยอะแปดวะครับแปดวะเออแปดวะแปดวะเป็นแปดวะเออจับเห็นเป็นแปดอ่ะเออกูอยากบอกเยอะเอาไปเล่นครับพี่น้องครับเกมสนุกสนุกในวงเหล่านะพี่น้องนะไผมักเกมนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เลยนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจเอร้อยสิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ
เอ๋ก็บอกว่า
กูอยากบอกเยอะอีปึก